سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในฐานะที่เราประกาศตนเป็นมุสลิม เรายืนยันด้วยกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ทั้งสองประโยคว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ คำปฏิญาณยืนยันทั้งสองประโยคนี้ไม่ใช่แค่เพียงการยอมรับ ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าและมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการที่เรา พร้อม ที่จะน้อมรับ เอาคำสั่งคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล มายึดถือปฏิบัติ เพราะหน้าที่ของผู้ศรัทธา ที่ต้องการสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือการเอาอะกีดะห์ศอฮีฮะห์ เอาความเชื่อที่ถูกต้องเอามาใส่ใจ เอาอิบาดะห์ที่มีร่องรอยที่มีรูปแบบจากคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถือปฏิบัติ ไม่ได้หมายความว่าการเป็นมุสลิมบนพื้นฐานกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ทั้งสองนั้นเราจะเชื่ออย่างไรก็ได้ จะทำอย่างไรก็ได้ โดยเราคิดเองว่าความเชื่อและการกระทำของเรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงพอพระทัย เพราะอันเนื่องมาจากอิสลาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่มนุษย์ ประชาชาติยุคสุดท้าย มาพร้อมกับศาสนทูตท่านสุดท้าย อัลลอฮ์ได้ส่งรอซูลมา เพื่อที่จะเป็นแนวทางเป็นเยี่ยงอย่างเป็นแบบอย่าง ให้บรรดาผู้คนได้ยึดถือปฏิบัติ ใครก็ตามที่ประกาศตนว่าเป็นมุสลิม ถ้าหากไม่สนใจ ที่จะเรียนรู้ศึกษาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นถือว่าเขาออกนอกกรอบจากอิสลาม เพราะอันเนื่องมาจากไม่มีอิสลามอื่นจากที่ท่านนบีประกาศ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนำมาประกาศนั้นคืออิสลามคือสารจากอัลลอฮ์ ถามว่ามีอิสลามอื่นจากนบีไหม ที่นบีได้สอนได้เป็นเยี่ยงเป็นอย่าง หรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การยอมรับมีไหมอื่นจากอิสลามที่พวกเรา คิดกันเอง ทึกทักกันเองสาวว่าจะดีแล้วก็นำมาปฏิบัติโดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รู้เรื่องนะมีไหมมันเป็นอิสลามได้ไหม เพราะฉะนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมาสอนประกาศอิสลาม ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจากไป ในวันที่ท่านไปทำฮัจญ์ที่เรียกว่าฮัจญะตุลวะดา ฮัจญ์ครั้งอำลาหรือฮัจญ์ครั้งสุดท้าย ในขณะที่ท่านนบีวุกูฟอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานมาเพื่อยืนยันความสมบูรณ์ของศาสนาและการทำหน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว อัลลอฮฺได้ประทานอัลกุรอานลงมายืนยันว่าอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวันนี้ วันนี้ วันที่อัลลอฮฺได้ลงวะฮีอันนี้มาเนี่ยวันนี้ เราได้ทำให้ครบถ้วนแก่พวกเจ้าแล้วอะไรทำให้ครบถ้วนดีนะกุมศาสนาของพวกเจ้าเราได้ทำให้ศาสนาของพวกเจ้านั้นครบถ้วนแล้ว วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตี เราได้ให้ความเมตตาของเราเนี่ยความเมตตาของเราที่มีต่อพวกเจ้านั้นเต็มเปี่ยม ทำให้เต็มให้ครบถ้วนแล้ว วะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาและเราพอใจที่จะให้อิสลามเป็นศาสนาแก่พวกเจ้า อัลลอฮ์บอกข้าพอใจ เพราะงั้นอิสลามนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครพอใจ ใครจะเชื่ออย่างไรก็ได้เป็นอิสลามไม่ใช่ใครจะทำอย่างไรก็ได้แล้วทึกทักเอาเป็นอิสลามไม่ใช่อิสลามต้องขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์พอใจไหม วันที่เราไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะแม้จะทำมากมายขนาดไหนก็ตาม ขนเอาไป มานะทำไปมากมายขนาดไหนก็ตามถ้าอัลลอฮ์ไม่พึงพอใจอด เพราะงั้นหะดีษในซอฮีฮ์มุสลิม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศนี้อัดคละฮุลลอฮุลญันนะตะ บิฟัดลิลลาฮิวะเราะห์มะติฮ์ อัลลอฮ์จะให้บ่าวของพระองค์เข้าสวรรค์โดยขึ้นอยู่กับความโปรดปรานและความพอใจของอัลลอฮ์ ปัญหาว่าไอ้ที่เราเชื่อกันไปไอ้ที่เราทำกันไปโดยไม่มีเยี่ยงอย่างโดยไม่มีร่องรอยอ่ะ เราคิดว่าอัลลอฮ์พอใจอ่ะถามว่ามันมี คำยืนยันจากกุรอานและหะดีษไหมไอ้ที่เราเชื่อนอกกรอบอัลลอฮ์พอใจอ่ะมีไหม ไอ้ที่เราทำเราคิดว่าอัลลอฮ์พอใจมีไหม แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงยืนยันทรงรับประกัน ความพึงพอใจคือศาสนาที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีประกาศ วะรอดีตุรอดีตุละกุมุลอิสลามาดีนาเราข้าพอใจที่จะให้อิสลามเป็นศาสนาแก่พวกเจ้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในดุนยาเนี่ยหน้าที่ของเราคือทำให้เป็นไปตามเยี่ยงอย่างให้เป็นไปตามร่องรอยแบบอย่างไม่ใช่คิดกันเองทำกันเอง ทำเอาอามันที่ซอแลห์ไป เพราะงั้นเราเอาไปเนี่ยเอาไปพอถึงวันกิยามัต หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เอาไปเพื่อเป็นเงื่อนไขที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์พอไปดูหะดีษอีกบทหนึ่งในมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ ทั้งบุคอรีและมุสลิมยืนยันอัดคอละฮุลลอฮุลญันนะตะอะลามากานะมินัลอามัน อัลลอฮ์จะให้บ่าวเข้าสวรรค์โดยขึ้นอยู่กับผลงาน หลังจากตรวจสอบความเชื่อเรียบร้อยแล้วไปดูผลงานเอาผลงานไปหน้าที่ของเราเนี่ยเอาความเชื่อ และเอาผลงานไป <coughs> ปัญหาว่าทั้งที่เชื่อและที่ขนไปอ่ะที่ทำไปอ่ะ เป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนัก เพราะฉะนั้นร่องรอยแบบอย่าง คำสอนของศาสนาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันและตราบจนกิยามัต สิ่งที่นบีได้สอนไว้บรรดาลูกศิษย์นบีได้ยึดถือปฏิบัติตั้งแต่รุ่นแรกๆ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันนานถามว่าความนานเนี่ยอิสลามได้เลอะเลือนไหมลางเลือนไหม จนหาร่องหารอยไม่ได้จนไม่รู้ว่าแนวทางอันไหนที่มันถูกต้องนบีสอนไว้ยังไงอะไรมันเบลอไหมไม่เบลอแม้ว่าจะนานกว่านี้อีกเท่าไหร่ก็ตามอิสลามที่ท่านนบีได้ประกาศไว้ก็ยังเด่นชัด จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยัน ลาตะซาลุตาอิฟะตุนมินอุมมะตี จะยังคงมีประชาชาติของฉันอยู่กลุ่มหนึ่งกวามะตันอะลาอัมริดีนิลลาห์ ที่ยังคงมั่นไว้ซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ก็ตามสังคมจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ตามแต่จะยังคงมีอุมมะของท่านนบีอยู่กลุ่มหนึ่งทำหน้าที่รักษาไว้ซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าณปัจจุบันมีไหม มันผ่านมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วที่นบีได้สอนนบีจากไป ถามว่าวันนี้เนี่ยอิสลามอันบริสุทธิ์เนี่ยยังมีอยู่ไหมยังหาได้ไหมมี แล้วนบีก็ยืนยันว่ามีอุมมะของฉันอยู่กลุ่มหนึ่ง ทำหน้าที่รักษาไว้ ดำรงมั่นไว้ซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมเราถึงบอกว่ามีละก็นบียืนยันว่ามีทุกยุคทุกสมัย ฮัตตายะตียะอัมรุลลอฮ์จนกว่าคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์จะมาถึงบรรดามุฟัสซิรินมุฮัดดิซีนอธิบายว่าฮัตตายะตียะอัมรุลลอฮ์ จนกว่าคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์จะมาถึงนั้นก็คือจนกว่าวันกิยามะฮ์จะมาถึงเพราะฉะนั้นการยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์การรักษาศาสนาอันบริสุทธิ์ของอัลลอฮ์ยังคงมีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและก็ตราบจนยันกิยามะฮ์ ปัญหาว่าคนกลุ่มหนึ่งที่นบีได้กล่าวถึง อุมมะของท่านนบีกลุ่มหนึ่งที่ท่านได้กล่าวถึงเนี่ยเป็นผู้ที่ยืนหยัดรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ไว้เนี่ยพวกเขาคือใคร วันนี้เรารู้ไหม พวกเขาคือใครหรือว่าวันนี้ยังเบลออยู่ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะใครกันนะคนกลุ่มนี้ที่ยืนหยัดรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ไว้ ถ้าดูในบ้านในเมืองเราเราจะอาจว่าบอกว่ามันเป็นแค่ผงธุลี เป็นเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งหลายคนก็ประกาศว่าแต่ละคนแต่ละองค์กรเป็นผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์นั่นคือคำประกาศ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงนั้นไม่ใช่คำพูดเพราะชีอะห์อิมามียะห์อิสนาชะรียะห์อะกีดะห์เลอะเทอะอย่างกลุ่มชีอะห์อิมามียะห์เขาก็ประกาศว่าเขานั่นแหละคือข้อเท็จจริง เขานั่นแหละคือความจริง ในกลุ่มอื่นๆต่างก็ประกาศว่าเขานั่นแหละคือคนที่ยืนหยัดคือผู้ที่ยืนหยัดปัญหาก็คือว่าแล้วใครกันตรวจสอบได้ไหม ตรวจสอบได้สอบอย่างไรอ่ะ ก็เอาสิ่งความเชื่อเอาการปฏิบัติของเขานั้นไปสอบกับร่องกับรอยที่ท่านนบีได้สอนไว้เพราะยังคงอยู่ อะกีดะห์อิสลามียะห์นบีสอนไว้อย่างไรซอฮาบะห์เขาเชื่ออย่างไร อิบาดะห์ที่ท่านนบีสอนไว้เขาเขาทำกันอย่างไร หาได้ไหมตรวจสอบได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าอะไรคืออิสลามที่แท้จริง อะไรคือศาสนาอันบริสุทธิ์ที่นบีมาสอน เมื่อเราเรียนรู้ศึกษาเข้าใจแล้วเอาอิสลามอันบริสุทธิ์นั้นเอามายึดถือปฏิบัติไม่ใช่เอาอะไรก็ได้มาใส่ใจ ถ้าในเรื่องของดุนยานะอะไรก็ได้ไอ้ที่ใช้ไม่ได้คัดออกไปโละทิ้งไปเอาเริ่มใหม่ทำใหม่ แต่เรื่อง ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ลองลองลองเอาไปมันไม่ใช่ดุนยาเราลองผิดลองถูกไม่ถูกเอาใหม่แต่วันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ใช่วินาทีที่เราจะมาลองกัน เพราะเมื่อออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ยมันจบ มันจบแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาลอง เราพูดว่าลองไม่ได้ เมื่อชีวิตมันออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ย มันอยู่ในสภาพที่รอมันจบแล้วกลับมาทำใหม่ได้ไหมไม่ได้กลับมาเชื่อใหม่ได้ไหมไม่ได้วันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีดุนยาให้เรากลับมาแก้ตัวแก้ไขไหมไม่มี จะมีก็แต่เพียงคำโอดครวญโอดโอย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าให้ฟัง จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งจะโอดครวญร็อบบิรญิอูนี่ โอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ขอกลับไปดุนยาอีกครั้งหนึ่งขอกลับเถิด ขอกลับแล้วได้กลับไหม ได้กลับไหมวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ละอัลลีอามาลุอามาลันซอลิฮันฟีมาตะรักตุ ขอกลับไปไปแวบเดียว ขอกลับ <coughs> จะได้มาเชื่อใหม่จะได้มาทำใหม่ เอาอย่างดีแล้วตอนนี้จะเอาอย่างดี ขอกลับมาเพื่อที่จะเอาอย่างดีที่ตอนมีชีวิตอยู่ในดุนยาไม่ได้เอาไว้อะไม่ได้ทำไว้อะ ถามว่าย้อนกลับได้ไหมไม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งอายันเนี่ย อายันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้แต่ละชีวิตเนี่ยอยู่ตั้งเนิ่นนานที่อัลลอฮ์ใช้เฉยอัลลอฮ์ห้ามเฉย ทั้งข้อใช้ข้อห้ามไม่ได้สนใจอะไรคือความเชื่ออย่างถูกต้องไม่ได้สนใจอะไรการปฏิบัติอย่างถูกต้องเป็นอิสลามที่ถูกต้องไม่สนใจ แต่เวลาอายันมาถึงอ่ะ เวลาอายันมาถึงอ่ะจะขอเลื่อน จะขอเลื่อนลาลาอัครตานีอิลาอาจลิลกรีบอัลลอฮ์อย่าเพิ่งเอาอายันฉันตอนนี้ได้ไหมอย่าเพิ่งได้ไหมขออัลลอฮ์เลื่อนอายันของข้าออกไปอีกสักแวบหนึ่งอีกสักนิดหนึ่งทำไมอ่ะ ฟะอัศซัดดะกะวะอะกุมมินัสซอลิฮีน เอาขอเวลาแป๊บเดียวแหละ ทรัพย์สินที่มีอยู่จะเอาไปบริจาคจะขอเป็นส่วนหนึ่งของคนดีก็อยู่ตั้งนานทำไมไม่ดี ก็อยู่ตั้งนานน่ะสิ่งที่ดีๆที่อิสลามสอนทำไมไม่เอาอ่ะ แต่เวลาอายันมาถึงนี่จะขอเลื่อนเวลาโอ้อัลลอฮ์เลื่อนออกไปอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วอัลลอฮ์ว่าไง วะลายุอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอาญาลุฮา อัลลอฮ์ไม่เลื่อนอายัน ให้แก่ชีวิตหนึ่งชีวิตใดเมื่ออายันมาถึง เมื่ออายันมาถึงแต่ละคนก็จะต้องไปตามอายันที่ได้กำหนดไว้ เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องคิดและนึกใคร่ครวญให้ดีณเวลานี้เนี่ย ในขณะที่ลมหายใจยังอยู่อัลลอฮ์ยังให้โอกาส ถามว่าที่ตัวเราเนี่ยมีอะกีดะห์อิสลามียะห์ที่ถูกต้องไหม มีความเชื่อที่ถูกต้องเหมือนอย่างที่นบีประกาศหรือเปล่า มีอามันซอและห์ ผลงานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาสอนนะผลงานดีๆเนี่ย ถามว่าผลงานดีเนี่ยมีดีกว่าที่นบีสอนไหมต้องคิดนะ ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์สักยี่สิบห้านะประมาณนั้นนะ อัลลอฮ์ได้ให้นบีประกาศ วะบัชชิริลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาต และจงแจ้งข่าวดีอัลลอฮ์บอกแก่ใคร อัลลอฮ์บอกแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้นบีมุฮัมมัดเนี่ยแจ้งข่าวดีประกาศข่าวดี ลิลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาต แจ้งข่าวดีแก่ใครแก่คนที่อีมาน แก่คนที่เชื่อ วะอามิลุสศอลิฮาตและคนที่ปฏิบัติดี ปัญหาว่าข่าวดีที่จะได้รับเนี่ยคนอีมานยังไงหรืออีมานอย่างไรก็ได้เชื่ออย่างไรก็ได้ หรือคนทำดีดียังไงอ่ะดีอย่างที่เราคิดเองดีอย่างไรก็ได้ไม่ใช่ถามว่ามีดีกว่าที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาประกาศอีกหรือ หรือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังทำหน้าที่ไม่ครบยังมีดีที่หลงเหลือไว้ ที่ให้คนยุคหลังต้องมาคิดกันเองว่านี่แหละมันดีแหละแต่นบีไม่รู้เรื่องแล้วก็เป็นอิสลามที่บางคนบ้านเราดิคิดคิดเอามันอย่างนั้นหรือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ประทานซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่หกสิบเจ็ด ยืนยันยาอายุฮัรรอซูลโอ้รอซูลเอ๋ย บัลลิกมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะ โอ้รอซูลเอ๋ยเจ้าจงเผยแพร่ไปเจ้าจงประกาศไปมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะ สิ่งใดๆก็ตาม ไม่ได้มีจำกัดไม่ได้มียกเว้นนะครับ คำว่าสิ่งใดๆก็ตามแปลว่าอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์วาฮีให้กับท่านนบีน่ะประกาศไปเผยแพร่ไปให้หมด บัลลิกมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะสิ่งที่ถูกประทานลงมายังเจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้าอะไร ทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมาประกาศไปให้หมด ฟะอิลลัมตัฟอัล แต่ถ้าหากเจ้าไม่ได้ประกาศ เว้นไว้เรื่องใดๆก็ตามเก็บไว้ไม่ประกาศบอกคนนี้ไม่บอกคนนั้นสอนคนนั้นไม่สอนคนนี้ไม่ใช่ อิสลามไม่ใช่เรื่องเฉพาะคนเฉพาะคนเอาคนนี้เอาอิสลามอย่างนี้ไป คนนี้เอาอิสลามอย่างนี้ไปเอาคนละสูตรสองสูตรไม่ใช่อิสลามที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศลินนาซิกาฟะแก่มนุษย์ทั้งหมด ไม่ใช่สอนคนนี้ไม่สอนคนนั้นเพราะงั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮีเรื่องใดๆมาอัลลอฮฺประกาศแม้กระทั่งบางเรื่อง ที่อัลลอฮฺทรงตำหนิท่านนบีท่านนบีก็ไม่ได้เก็บไว้ท่านนบีก็บอกให้ฟัง อะไรเรื่องที่อัลลอฮฺทรงตำหนิ เช่นในเหตุการณ์ที่ชายตาบอด มาหาท่านนบีในขณะที่ท่านนบีกำลังสอนหัวหน้าเผ่าต่างๆเสนอให้หัวหน้าเผ่าต่างๆรับอิสลามชายตาบอดก็ไม่รู้ว่าท่านนบีมีแขกคนสำคัญอยู่เข้าไปก็จะสอบถาม เป็นที่มาของการประทาน ข้อความอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ทรง ตำหนิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาบะซะวะตะวัลลาอันจาอะฮุลอามา เจ้าทำหน้าบึ้งตึง แล้วก็ผินหลังให้ในการที่ชายตาบอดมาหาเจ้านี่เป็นข้อความในอัลกุรอานอัลลอฮ์ลงมาอย่างไรนบีก็ประกาศไปอย่างนั้นนบีไม่ได้เก็บไม่ได้สงวนไว้เรื่องนี้บอกเรื่องนั้นไม่บอกเพราะงั้นถามว่านบีประกาศครบไหมอิสลามที่นบีมาสอน ครบไหม เราต้องยืนยันนี่เป็นอากีดะห์ของมุสลิมทุกหมู่เหล่าถ้าถามว่านบีประกาศอิสลามครบไหมต้องยืนยันว่าครบ ไม่บกพร่องเลยนบีตายจากไปในสภาพที่ทำหน้าที่ประกาศอิสลามครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะงั้นยาอายุฮารอซูลโอรอซูลเอ๋ยบัลลิกมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะเจ้าจงประกาศไปเผยแพร่ไปสิ่งใดๆก็ตามที่ถูกประทานลงมายังเจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้า ฟะอิลลัมตัฟอันถ้าเจ้าไม่ประกาศเรื่องใดๆฟะมาบัลลักตะริซาละตะฮูเท่ากับการทำงานของท่านนบีมุฮัมมัดที่ผ่านมาล้มเหลวเท่ากับเจ้าไม่ได้ประกาศสารใดๆของอัลลอฮ์เลย ความครบถ้วนของศาสนาการทำงานของท่านนบีโมฆะทั้งหมดเลย เพราะงั้นถามว่านบียกเว้นไว้ไหมไม่เว้น เมื่ออายะอัลกุรอานอายะนี้ถูกประทานลงมานี่ท่านหญิงไอชาบอกว่าถ้าใครบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามไม่ครบ ยังเหลือเว้นวรรคไว้คนนั้นโกหกเขาโกหกเพราะอัลลอฮ์ลงอายะนี้มาเพื่อยืนยัน ความสมบูรณ์และการทำหน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าครบถ้วน เพราะงั้นเมื่อศาสนาหลักการของศาสนาครบถ้วนแล้ว ถามว่ายังมีอื่นอีกไหม ยังมีอิสลามที่นบีไม่รู้เรื่องอ่ะที่พวกเราอ้างว่าเป็นอิสลามอย่างนี้ก็เป็นอิสลามทำอย่างนั้นก็ดีทำอย่างนี้ก็ดีเอ้ามันมีอิสลามอย่างดีที่นบีเว้นวรรคไว้หรือ นบีลืมหรือ นบีบกพร่องในหน้าที่หรือ อะกีดะห์กับเรากับความเชื่อของเรากับการกระทำมันสวนกันถามว่านบีทำหน้าที่ครบครบเอาแล้วไอ้ที่ทำอ่ะ อะไรที่เชื่อละนบีไม่รู้เรื่องละเอามาจากไหนอ่ะ เพราะงั้นหน้าที่ของเราณวันนี้เนี่ยเราต้อง แสวงหาเสาะแสวงหาไม่ใช่อะไรก็ได้เพราะในสังคมของเราเนี่ยมันมีอิสลามหลายสูตรแต่ละคนต่างก็นำเสนอว่านี่อิสลามนี่อย่างดี ดีใครว่าดีอัลลอฮ์ว่านบีว่าหรือว่ากันเอง มันต้องเสาะแสวงหามันต้องเลือก ที่จะเอาอะกีดะห์ที่ถูกต้องเอามาใส่ใจเอาการปฏิบัติที่ถูกต้องเอามาใส่ใจ อย่าคิดว่าอะไรก็ได้สักๆว่าเชื่อกันไปสักๆว่าทำกันไปไม่ใช่ชีวิตของเราไม่ได้หนูลองยา ไม่ใช่แค่ลองผิดลองถูก มันกลับมาแก้ไม่ได้มันแก้ไขไม่ได้เพราะงั้นต้องรู้นะตั้งแต่วันนี้ต้องเอาตั้งแต่วันนี้ ปัญหาว่าคนกลุ่มหนึ่งที่รักษาไว้ดำรงมั่นไว้ซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์เนี่ย พวกเขาอยู่ไหนนะตอนนี้ เราบอกในเมืองไทยเนี่ยแต่ละกลุ่มต่างก็อ้าง แต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรแต่ละช่องต่างก็อ้างพี่น้องรู้ไหม อันไหน หรือไม่รู้เลย จะเชื่อไปงั้นแหละทำทำไปงั้นแหละอย่าให้ชีวิตของท่านนี่ขาดทุน พอเราบอกว่าโอ้เมืองไทยไม่รู้จะเอาใครแล้วเอาไปชะเง้อไปดูสิ ในต่างแดนในบ้านเมืองของท่านนบี ในใน ในดินแดนที่ท่านนบีประกาศอิสลามน่ะณวันนี้ อิสลามณดินแดนเหล่านั้นเนี่ยมันมันสูญหายมันเลือนลางไหม เพราะมีบางคนนี่ปากพร่อย บอกว่ามักกะและมะดีนะห์นะตอนนี้ก็เชื่อไม่ได้แล้วเอาอะไรไม่ได้แล้วเพราะวะฮาบี ปกครองอยู่ครอบงำอยู่แล้ววะฮาบีนี่พวกวะฮาบีนี่เป็นเป็นสมุนของยิวที่ถูกสร้างมาเพราะงั้นยิวนี่ปกครอง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ รู้จะหาอะไรกระทุ้งปากดีนะคนพวกนี้ ดินแดนฮารอมัย แผ่นดินที่อิสลามกำเนิด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องรักษาแผ่นดินทั้งสองทั้งมักกะและมะดีนะห์ให้เป็นแผ่นดินที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่วันนี้ วะฮาบีปกครองยิวปกครองอะไรเราพูดเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะ ย้อนกลับไปดูนี่ ในวันที่อิสลามได้ปรากฏประจักษ์ขึ้น อย่างเช่นนครมักกะนี่ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กลับสู่นครมักกะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย นครมักกะมีแต่เสียงแซ่ซ้องสรรเสริญสดุดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นเหตุที่มาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอาน อิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัต เมื่อความช่วยเหลือของอัลลอฮ์มาถึงวัลฟัต และนครมักกะถูกเปิดเป็นรัฐอิสลาม อัลฟัต นครมักกะถูกเปิดเป็นรัฐอิสลามหรือวันนี้ไม่ใช่แล้ว อายะอัลกุรอานอัลกุรอานซูเราะห์นี้ยกเลิกใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้อ่านกันหรือ อย่าปากพร่อยที่มันสวนทางกับอัลกุรอาน กล่าวหาใส่ร้ายดินแดนแผ่นดินฮารอม มักกะมาดีนะ ยังคงเป็นแผ่นดินที่บริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกปักรักษา นครมักกะถูกเปิดเป็นรัฐอิสลามวะรออัยตันนาซยะดคุลูนะฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาเจ้าจะได้เห็นบรรดาผู้คนหลั่งไหลมารับอิสลามกันเป็นหมู่หมู่เป็นพวกพวกณวันนี้เนี่ยประชาชาติอิสลามทั้งโลกต่างหลั่งไหลสู่นครมักกะและมะดีนะห์ถามว่าเขาไปทำอะไรกัน เขาไปทำอะไรกันหรือวันนี้แผ่นดิน แผ่นดินเหล่านี้ที่ท่านนบีได้ต่อสู้ <coughs> ที่ท่านนบีได้ต่อสู้ให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ปราศจากชิริก บรรดาซอฮาบะห์ก็ร่วมต่อสู้ล้มหายตายจากกันไปเท่าไหร่เพื่อให้แผ่นดินนี้ได้ประกาศเตาฮีดอันบริสุทธิ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กี่ศพซอฮาบะห์กี่ศพที่ต้องสละชีวิต ผมไปที่มักกะห์ที่มะดีนะห์ผมก็เตือนพี่น้องของเรา ว่าเราได้มีโอกาสมาถึงแผ่นดินนี้แล้วเนี่ยอย่าขนชิริกเอามาทำเพราะนบีต่อต้านชิริกให้ออกจากแผ่นดินนี้ อย่าขนเอาชิริกมา แล้วเวลากลับไปเมืองไทยก็อย่าขนแบกชิริกกลับไปด้วยแบกมาแล้วก็แบกกลับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไปมักกะห์และมะดีนะห์ไม่ได้มีผลต่อชีวิตเลยไม่ได้ข้อคิดเลยไม่ได้อะไรเลยเสีย เสียดายสตังค์เสียดายเวลาเสีย เพราะงั้นชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่ลองผิดลองถูก เชื่อเชื่อกันไปทำทำกันไปณวันนี้ยังมีคนที่ปกป้องรักษาศาสนาอันบริสุทธิ์พี่น้องต้องเสาะแสวงหายังมีดินแดนที่บริสุทธิ์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรักษาไว้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พวกเราได้มีโอกาสไปเยือนณดินแดนฮารอเมนมักกะห์และมะดีนะห์หลายคนอาจจะยังไม่มีโอกาสคนที่มีโอกาสแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์กลับมาไปเหมือนมามาเหมือนไปอย่าทำอย่างนั้น เมื่อไปแล้วกลับมาขอให้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราขอให้อยู่ในร่องในรอย จนกว่าอายันจะมาถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตก่อนจะออกจากร่างขอให้เราเป็นผู้ที่ยืนหยัดยึดมั่นในศาสนาของอัลลอฮ์อย่างจริงจังอะกูลูกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.